เละเละ เวลาหมักไก่ทำไมต้อง เอาน้ำปูนใส ใส่ไปด้วยล่ะ
อ๋อ ก็ที่ใส่เข้าไปอะเพราะว่าตัวน้ำปูนใสอะมันจะช่วยให้ไก่กรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะ เวลาเวลาเขาทอดกล้วยแขกกันปะเขาก็ใส่น้ำปูนใสไปด้วยนะเพราะว่าน้ำปูนใสมันจะช่วยให้กล้วยแขกอะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมัน ประโยชน์ของมันมีเยอะเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ เพราะว่า เคยเห็นเขาเอาไป แช่ฟักทองตามต่างจัง ตามจังหวัดเวลาเขาจะบวชฟักทองเขาก็จะใช้น้ำ ปูนใสเนี่ยแช่ อ๋อ พอแช่แล้วมันจะทำให้กรอบใช่ไหม
ใช่ ใช่ไอ้ตัวน้ำปูนใสมันจะทำช่วยให้ไก่เรากรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันแต่ว่าไอ้ที่เขาเอาไปใส่ในไอ้ตัวฟักทองอะเวลาเขาทำแกงบวชแล้วบ้านนอกเราอะบวชฟักทองอะ ไอ้ตัว ปูนใสเนี่ยมันเหมือนมันจะไปช่วยให้ ฟักทองอะ มันมันเหนียวขึ้นอะมันไม่เละเวลาต้มอะ นั่นแหละเมื่อก่อนนะลิเคยทำงานอยู่ร้านอาหาร อยู่ร้านอาหารข้างนอกอะ คือเป็นลูกจ้างเขาอะตามร้านอาหารอะแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง เจ้าของร้านเขาซื้อปูนแดงมาแล้วเขาบอกว่า ให้ลิอะเอาปูนแดงตัวเนี้ยไปใส่ในกะลอนเพราะว่าตอนนั้นลิก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเขาเอากะลอนแบบนี้ใช่ไหม มาให้ลิแล้วเขาก็เอาปูนแดงมาถุงหนึ่งประมาณ2 ขีดอะ แล้วเขาก็ให้ลิเอาใส่ในกะลอนตัวเนี้ย ลิก็ไม่รู้หรอกว่าเขาให้ใส่ทำไมพอใส่ไปเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใส่น้ำ ใส่น้ำไปเกือบเต็มเนี่ย อะเราก็ไม่รู้เราก็เอาใส่ไว้ พอ เราก็ไม่เราก็สงสัยอยู่นะว่าแล้วเจ๊เขาให้เราเอาปูนใส่ไอเอาปูนแดงใส่ไปในกระลอนแล้วก็แช่น้ำไว้ทำไม ทีนี้พอถึง ตอนเช้าอีกวันหนึ่งอะ เจ๊เขาก็ถึงได้บอกว่าให้เรียก เอา กะลอนน้ำ ปูนใสอะที่แช่ไว้เมื่อวานมาให้เจ๊หน่อย อันนี้เราก็เลยเอามาให้เขาแล้วเราก็ถามว่าเจ๊เอามาทำไมนี่ไงเอามาผสมกับตัวไอ้ ขนมกะหรี่พับอะ รู้จักใช่ป่ะไอ้ตัวแป้งอะ
รู้ อ๋อรู้จักอยู่รู้จักอยู่
นั่นแหละเขาก็เอาน้ำปูนใส่ตัวเนี้ยคือพอเราแช่ไว้อะมันก็จะตกตะกอนเนี่ย น้ำตอนแรกเราใส่ไปมันจะขุ่นๆใช่ไหมมันก็จะตกตะกอนลงมาข้างล่างเนี่ยก็เทเอาแต่น้ำใสๆมันอะไปผสมกับไอ้ตัวแป้งเพื่อที่จะนวด ทำขนมกะหรี่พับ แล้วทีนี้เราก็ถามเขาว่าเจ๊ทำไมต้องใส่น้ำปูนใสด้วยเขาบอกว่า ถ้าใส่น้ำปูนใสเข้าไปอะมันจะทำให้ขนมกะหรี่พับอ่ะมันกรอบอ๋อแล้วก็ถึงว่าทำไมกะหรี่พับที่เขาทำขายทำไมมันถึงกรอบอร่อยจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้วิธีทำของเขาไง ก็เผอิญว่าวันนั้นน่ะ เขาเอาแป้งมาให้เรานวดทำที่ร้านเพราะทุกทีอ่ะเขาจะทำเองทำมาจากที่บ้านไงเราก็ไม่รู้วิธีทำของเขาใช่ป่ะล่ะเออนั่นแหละจนได้มารู้วันนั้นแหละว่า เขาเอาน้ำปูนใสอะมาเป็นส่วนผสมของ การนวดแป้ง เนี่ย ประโยชน์ของมันมีเยอะมากก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราก็เลยคิดว่าเอามาใส่ในไก่เนี่ยมันก็มีส่วนทำให้แป้งของเรากรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
ปูนแดงที่ซื้อมาครึ่งโล มันต้องแช่น้ำประมาณสักกี่ลิตร
อ๋อปูนแดงที่เราเอามาทำน้ำปูนใสไว้ใส่แป้งหมักไก่ทอดน่ะเหรอ
ใช่ใช่
มันไม่มีมันไม่มีมาตรฐานตายตัวหมายถึงว่าอย่างสมมุติว่าเราซื้อมาทีนึงครึ่งกิโลใช่ไหมมันใช้ได้นานนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราเอาน้ำปูนใสอะไปหมักไก่แล้วอะ พอหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำใส่ไปได้อีกเลย
อ๋อ
ใช่ ก็คือ เราเอาแช่ไว้ให้มันตกตะกอนใช่ไหมเราเอาน้ำใสๆไปใช้
อืมอืม
อ่ะพอเราน้ำเทน้ำออกเราก็เอาน้ำเติมเข้าไปได้เรื่อยๆเลย ใช่มันก็เลยไม่มีสูตรตายตัวว่ามันต้องใช้กับน้ำกี่ลิตรแต่รู้แต่ว่ามันใช้ได้นาน ซื้อมาทีใช้ได้นานเลยแหละ
เติมไปกว่า ปูนแดงที่มันตกตะกอนมันเหลือน้อยลงน้อยลง
ใช่
แล้วเราถึงจะเติมปูนแดงเข้าไปอีก
ใช่ ใช่
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
แล้วไอ้ เศษกระดูกที่แร่นี่ จะเอาไปทำอะไรเลยเนี่ย
อ๋อก็เอาไว้ใส่หม้อน้ำซุปพรุ่งนี้ไง
อ๋อ
ใช่ก็ไม่ต้องทิ้ง พรุ่งนี้เราตุ๋นไก่เอ้ยพรุ่งนี้เราต้มไก่ ต้มน้ำซุปต้มไก่แล้วก็เอากระดูกนี้ใส่ไปด้วยทำน้ำซุปข้าวมันไก่ ไม่ต้องทิ้ง
อืม
ใช่ ตัวกระดูกตัวเนี้ยทำน้ำซุปอร่อยรู้ป่ะ